จริงใจมากๆน่ารักมากๆและนี่คือภาพแห่งความประทับใจผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับการทำธุรกิจคงไม่มีอะไรไปมากกว่ากำลังใจที่สำคัญของครอบครัวขอเสียงปรบมือดังๆให้กับครอบครัวัที่น่ารักนี้นะคะ
ขอบพระคุณคร บ ไป
เอาละค่ะ เชิญลูกๆลงก่อนเพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยอย่างที่บอก มีอะไรเซอร์ไพรส์ ลูกค้าตลอดเลยถูกต้องไหมคะคุณสมภพ
ถูกครับผม ไหนๆก็ ห้าสิบ ปีมันก็มีหนเดียวนะครับ ก็อยากจะให้จดจำ ว่าทุกท่านอยู่ในตำนานของวันนี้ ว่า ลูกค้าทองเกษตร มีสิทธิ์ที่จะได้ อะไร
ขึ้นมาเลยค่ะ อะไรเอออะไร บนเวทีแห่งนี้จะมีผู้โชคดีที่ จะขึ้นมาลุ้น ขึ้นอยู่กับดวงของคุณจริงๆยี่สิบท่านด้วยกันค่ะ ยี่สิบท่านด้วยกันแต่ละท่านนะคะที่ฉันจะให้คุณสมภพเนี่ยจับและขึ้นมาบนเวทีแล้วก็คุณก็เลือกเลยค่ะว่าคุณเลือกซองอั่งเปาซองไหนหนึ่งซอง เลือกหนึ่งซองนะคะแล้วยืนถือไว้แล้วรอไว้จนครบยี่สิบคนแล้วเรามาดูกันว่าคืออะไร ท่านแรกค่ะสองศูนย์แปดค่ะ สองศูนย์แปดเรียนเชิญบนเวทีค่ะ สองสี่เจ็ดค่ะสองสี่เจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะหนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดแปดค่ะหนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเก้าศูนย์ค่ะหนึ่งเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าแปดค่ะศูนย์เก้าแปด ศูนย์สองสี่ค่ะศูนย์สองสี่ หนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งแปดเจ็ดค่ะหนึ่งแปดเจ็ด สองศูนย์เก้าค่ะสองศูนย์เก้า ศูนย์เก้าสี่ค่ะศูนย์เก้าสี่ ศูนย์หนึ่งหกค่ะศูนย์หนึ่งหก หนึ่งสองหกค่ะหนึ่งสองหก สองสามสองค่ะสองสามสอง หนึ่งแปดสามค่ะหนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดหกค่ะหนึ่งแปดหก ศูนย์สี่สี่ค่ะศูนย์สี่สี่ ศูนย์สี่สามค่ะ ศูนย์สี่สามนะคะศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดสาม และ ศูนย์สี่หนึ่งค่ะยี่สิบท่านบนเวทีศูนย์สี่หนึ่งถ้าไม่ทราบดิฉันขอทวนบน หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดศูนย์ สองสี่เจ็ด สองศูนย์แปด หนึ่งสองสาม ศูนย์สองสี่ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์เก้าสี่ สองศูนย์เก้า หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดสาม สองสามสอง หนึ่งสองหก ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์สี่สาม และศูนย์สี่สี่เรียนเชิญทั้งยี่สิบท่านบนเวทีขอเจ้าหน้าที่เราช่วยนับหน่อยครบยี่สิบท่านไหม เวลาคุณหยิบอั่งเปาซองไหนไปกรุณาดูหมายเลขด้วยนะคะ ครบไหมคะ หนึ่งเจ็ดแปดท่านไหนคะหนึ่งเจ็ดแปดครบยี่สิบคนอันหนึ่งเจ็ดแปดนะคะ เอาละหนึ่งเจ็ดแปด คุณเลือกอั่งเปาหนึ่งซองค่ะ เลือกเลยค่ะเรามีหลายท่านนะคะเลือกเลยค่ะ เอาละค่ะหนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะหนึ่งเจ็ดศูนย์ถือไว้อย่าเพิ่งเปิดดูนะคะถือไว้อย่าเพิ่งเปิดดู หนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะ สองสี่เจ็ดค่ะสองสี่เจ็ด สองสี่เจ็ดค่ะยืนฝั่งนู้นเลยนะคะ สองศูนย์แปดค่ะสองศูนย์แปด สองศูนย์แปดท่านไหนคะ หนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามหยิบต่อเลยค่ะเจ้าของบัตรหนึ่งสองสามค่ะ ศูนย์สองสี่ต่อเลยค่ะศูนย์สองสี่ ศูนย์เก้าแปดค่ะศูนย์เก้าแปด หนึ่งเก้าศูนย์ค่ะหนึ่งเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งหกค่ะ หนึ่งเก้าศูนย์อ่ะกำลังเดินมานะคะเสื้อน้ำเงินหนึ่งเก้าได้ซองแล้วอย่าเพิ่งแกะดู ศูนย์หนึ่งหกค่ะศูนย์หนึ่งหก หนึ่งซองค่ะ ศูนย์เก้าสี่ค่ะศูนย์เก้าสี่ สองศูนย์เก้าค่ะสองศูนย์เก้า หนึ่งแปดเจ็ดต่อเลยค่ะหนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดหกค่ะหนึ่งแปดหกต่อเลยค่ะหนึ่งแปดหก หนึ่งแปดสามค่ะหนึ่งแปดสาม สองสามสองค่ะสองสามสอง สองสามสองเชิญจับค่ะ หนึ่งสองหกค่ะหนึ่งสองหก ศูนย์สี่หนึ่งค่ะศูนย์สี่หนึ่ง หนึ่งสองหกนะคะศูนย์สี่หนึ่งค่ะ เชิญค่ะใครศูนย์สี่หนึ่งคะ ศูนย์เจ็ดสามค่ะศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์สี่สามค่ะจับเลยค่ะ ศูนย์สี่สี่จับเลยค่ะยังเหลืออีกนะคะใครยังไม่ได้จับซองคะ อ้าวทำไมเหลือซองอ่ะ ท่านไหนยังไม่ได้หยิบซองคะออกมาด้านนี้เลยค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้หยิบคะเหลืออีกหนึ่งท่านค่ะคนไหนยังไม่ได้หยิบซองคะ ท่านไหนยังไม่ได้หยิบซองคะ ซองอั่งเปา เอ๊ยยังไงเนี่ยทำไมเหลือหนึ่งซองเดี๋ยวดิฉันขอรับนะ หนึ่งเจ็ดแปดรับหรือยังคะ เอาพี่คะต้องมีซองอั่งเปาหนึ่งซองรับหรือยังเอ่ย กระดานตรงนี้ให้หน่อยนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ เหลือซองสุดท้ายเลือกไม่ได้เชิญต่อเลยค่ะพี่คะเชิญต่อคิวเลยค่ะ ซองนี้ห้ามหลุดไปไหน เอาละถือไว้ลูก เชิญค่ะ เชิญค่ะ ได้หยิบ ขอดูซองหน่อยนะ ไม่ใช่ โอเคหันหมายเลขไว้ด้านบนนะคะโอเคขอบคุณค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งยี่สิบท่านนี้กำลังสงสัยว่าชะตาชีวิตตัวเองจะเป็นอย่างไรจะได้กลับบ้านไหม ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ สิ่ง ที่เรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นจริงๆทุกท่านเปิดซองค่ะ ห้ามหายในนั้นคือ กุญแจรถค่ะ ส่วน เดี๋ยวก่อน หยุดหยุดงานหยุด แจกรถเหรอ จริงเหรอคะ
ห้าสิบปีมีหนเดียว ต้องจำกันได้นะครับว่าวันนี้เราอยู่ด้วยกัน
ส่วน อาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ ไม่รู้ดิฉันยังลุ้นอยู่ อาจจะเป็นบิ๊กไบค์ ฮอนด้าเวฟสักคันหรือโตโยต้าอะไรโตโยโตโยต้า เอาอย่างนี้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขอดูก่อนได้ไหมว่าของคืออะไร
ยินดีครับ
ลงข้างล่างเลยค่ะ เราจะขนทุกคนลงไปข้างล่างไปดูว่ามันคืออะไรเชิญค่ะยี่สิบท่านเชิญด้านล่าง รางวัลของคุณอยู่ข้างล่าง กุญแจนี้จะนำไปขายรถค่ะคนไหนขายได้เอากลับบ้านไปเลย เชิญค่ะเชิญเชิญท่านผู้เกียรติด้วยนะคะเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะเชิญนะคะเชิญท่านผู้เกียรตินะคะมาดูกันค่ะมาให้กำลังใจ บ้านไหนบ้างมาเร็วลงข้างล่างด่วน ย้ำนะคะย้ำมีแค่คนเดียวที่จะได้ มีแค่คนเดียวที่จะได้ ยี่สิบท่านที่มีกุญแจ แต่มีเพียงคนเดียวที่จะไข ได้เท่านั้น หยุด หยุดก่อน ยี่สิบท่านจะมีท่านเดียวเท่านั้นที่จะได้ไป ยืนตรงนี้เลยค่ะยี่สิบท่านค่ะ ใครที่เป็นยี่สิบท่านอยู่ตรงนี้นะคะเชิญค่ะ ท่านผู้มีเกียรติเดินลงมาได้หน่อยไหมคะเชิญค่ะเชิญแต่อย่ามาชนอย่ามาอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะงงกันว่าใครเป็นใครลงค่ะลงค่ะลงมาได้เลยค่ะที่ยืนอยู่ด้านบนเชิญท่านผู้มีเกียรติเดินลงมาได้เลยนะคะ เอาละ ยี่สิบท่านขายกมือขึ้นยี่สิบท่านอยู่ตรงไหนบ้าง กุญแจรถยี่สิบคันอยู่ตรงไหนบ้าง อยู่ตรงนี้ มาดูรางวัลกันว่ารางวัลของคุณคืออะไรเชิญค่ะ เอาจริงดิ ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์อ่ะ เอาจริงดิ และนี่คือรางวัลของคุณค่ะ โตโยต้าวีออสร่วมครึ่งล้านบาท วีออสคันนี้จะเป็นของใคร วีออสคันนี้จะเป็นของใคร เอาเป็นว่า เราขอ เราขออย่างนี้ก่อน กุญแจเนี่ยมีของจริงอยู่ดอกเดียว มีของจริงอยู่ดอกเดียว เราจะให้คุณลองไขกันเลยค่ะ ว่าใครจะได้ไป เอาล่ะ เอาขอหมายเลขหนึ่งใครขอใครได้ใครใครหมายเลขหนึ่งคะซองไหนหมายเลขหนึ่งคะ เชิญหมายเลขหนึ่งไขก่อนเลยค่ะ เชิญหมายเลขหนึ่งค่ะ เชิญหมายเลขหนึ่งค่ะ ไขก่อนเลย ไขรถเลยค่ะ ถ้ามันสตาร์ทติด เอาไปเลย ถ้ามันสตาร์ทติดเอาไปเลยหมายเลขหนึ่งได้หรือไม่ มือสั่น ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ เสียงปรบมือให้กับซองหมายเลขหนึ่งขอบคุณมากๆค่ะลุ้นลุ้นเลย ขอหมายเลขสิบค่ะ ซองหมายเลขสิบ ซองหมายเลขสิบค่ะ ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะเสียงปรบมือ บุ๋มสุ่มเอานะผมไม่รู้นะคะเพราะว่านี่เขาก็ไม่ยอมบอกว่าหมายเลขของเขาคืออันไหนขอหมายเลขสิบ เจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดค่ะเชิญไขกุญแจค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดค่ะเชิญค่ะ ได้ไม่ได้ ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เสียงปรบมือค่ะ ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะคะหมายเลขสองค่ะหมายเลขสอง ค่อยๆเดินค่ะหลบคุณแม่ก่อนหลบคุณแม่ก่อน แม่หนูเอาใจช่วยแม่เป็นพิเศษนะ หนูเอาใจช่วยแม่เป็นพิเศษ ได้ไหมแม่ ไม่ได้อ่ะ อาเสียงปรบมือให้กับหมายเลขสองค่ะ หมายเลขยี่สิบค่ะหมายเลขยี่สิบอยู่ไหนคะหมายเลขยี่สิบ เชิญค่ะ ได้ไหมคะ ไม่ได้เอาเสียงปรบมือกับหมายเลขยี่สิบค่ะ หมายเลขเก้าค่ะหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าค่ะ เอาขาแหย่ไว้ข้างหนึ่งแสดงว่าไม่ยังไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน ได้ไหม ไม่ได้ค่ะหมายเลขเก้าไม่ได้นะคะ เอ๊ยยังไงเนี่ยดิฉันสุ่มยังไงเนี่ย หมายเลขสามค่ะหมายเลขสาม หมายเลขสิบเก้าค่ะหมายเลขสามไม่ได้นะคะหมายเลขสิบเก้าค่ะ ทุกคนแบบทำหน้าแบบลุ้นน่ะ อันนี้บุ๋มก็ไม่ทราบจริงๆนะคะบุ๋มสุ่มไปสุ่มมาดูนะคะขึ้นขึ้นลงลง ใครอ่ะได้ไหมอ่ะสิบเก้า ไม่ได้อ่ะ ยังไงเนี่ย หมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่อ่ะโอ๊กมา เอาเด็กค่ะเอาเอาจริงอะลูก แล้วถ้าเขาได้เนี่ยสตาร์ทยังไงอะ ไม่เป็นเอาทีมงานช่วยหน่อยนะคะ ไม่ได้โอ้น้องทำหน้าผิดหวังมากหมายเลขสิบแปดค่ะหมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบแปดค่ะ ขออนุญาตค่ะหมายเลขสิบแปดค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ ด้านไหนคะสิบแปดอ่ะเชิญค่ะคุณพี่คุณพี่ผู้ชายนะคะ ได้ไหมคะ ไม่ได้อ่ะ หมายเลขห้าค่ะ ยังไงอ่ะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ได้อ่ะ หมายเลขสิบหกค่ะหมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกค่ะ ได้ไหมไม่ได้อ่ะ หมายเลขแปดค่ะ ได้ไหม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  ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ยได้ไม่ได้ เฮ้ย ลองข้ามเลขหน่อย หมายเลขสิบเอ็ดค่ะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งค่ะ ทำหน้าเหมือนไม่มั่นใจอ่ะไม่เข้าไปด้วยอ่ะดูสิ ไม่ได้เหรอ ใครถูกก็เปล่า เอ้า ไม่ได้ หมายเลขสิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้า ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ โอ้ย สิบสองค่ะสิบสอง นี่คุณดูนะบุ๋มสลับไปสลับมานะบุ๋มไม่รู้นะเนี่ยให้ให้ดูเลยกลางโพยให้ดู หมายเลขหกค่ะ หมายเลขหกค่ะ ตอนนี้นะคะเหลือ หมายเลขหกที่กำลังไขอยู่ ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เหลือหมายเลขเจ็ดคนไหนคะหมายเลขเจ็ดคนไหน หมายเลขสิบสาม และหมายเลขสิบสี่ขอหมายเลขสิบสามก่อนที่ฉันเห็นคุณเดินอยู่ข้างหลังตอนแรกคุณไม่ได้ซองคุณออกมาเลยมา เดี๋ยวฉันให้สิทธิ์คุณก่อน ไม่ค่อยเข้าข้างเลยนะแต่ตอนนั้นตอนที่หยิบซองเขาไม่ได้ไงขอโทษจริงๆเขาขึ้นไปทั้งคัน เขามั่นใจมากๆและ และ ไม่ได้อะ เชิญสองท่านสุดท้ายตรงนี้ค่ะ นี่คุณดูนะบุ๋มสุ่มจริงๆนะขีดขึ้นขีดลงนะเหมือนประกาศผลนางงามยังไงอย่างนั้น และผู้ที่ได้ตำแหน่งนางสาวไทยในปีนี้ไม่ใช่ โชว์ใครเบอร์ไหนบ้างใครเบอร์เจ็ดคะเบอร์เจ็ดอ่ะฝั่งนี้ เอาละ สองท่านนี้นะคะท่านนี้คือเบอร์เจ็ดท่านนี้คือเบอร์สิบสี่ บุ๋มไม่รู้ว่าเบอร์ไหน แต่เอาอย่างนี้ ขอสิทธิพิเศษในฐานะที่อุตส่าห์มาทำพิธีกร มาถึงราชบุรี ราชบุรีเนี่ยแหละ แต่ถ้าคนที่นี่เขาจะเรียกราชบุรีเลยใช่ไหมน่ารักมากลาดลีเลยนะเอออุตส่าห์มาถึงลาดลี แล้วไหนๆ ที่ที่นี่เนี่ยนะคะเขาก็แจกกระหน่ำขนาดนี้คุณสมภพขา ขออนุญาตได้ไหม คือขอแลกเปลี่ยนอะคือไหนๆคือคือถ้าคนนึงไขได้เนี่ยอีกคนนึงคือ คือว่างเลยนะ ถูกไหม ตอนนี้คิดยังไงบ้างไขได้ไม่ได้เนี่ยคิดยังไงบ้าง
ไม่คิดอะไรครับ
ไม่คิดแล้วอยากอืม
ก็เสียใจถ้าไม่ได้ <laughs>
ก็เสียใจถ้าไม่ได้ถูกไหมดังนั้น เรามีอะไรแลกเปลี่ยนไหมคือถ้าไม่ให้สองคนนี้ขายรถคือหมายถึงว่าไม่ต้องขายเลยคือไม่มีใครแพ้ใครชนะ ขอทองได้ไหมให้ไปเลย ได้ไหมคะ ได้เหรอคะ เอางี้ กำลังปรึกษามีปรึกษากันด้วยนะ ให้คนละสามบาทโอเคป่ะไม่ต้องขาย กับลดราคาครึ่งล้าน เอาไม่เอาข้างล่างบอกไม่เอา อยากจะขายอยู่ เพิ่มอีกสองบาทอ่ะคนละสองบาทด้วยเป็นห้าบาทเอาไม่เอา ไม่เอา คือถ้าเอาต้องเอาสองคนไง ถ้าเอาต้องเอาสองคนตอนนี้พี่คนนี้ทำหน้าปิบๆอย่าอย่าดูอย่าดูไม่ได้ หกบาทอ่ะคนละหกบาท เอาไม่เอา ไม่เอาขอไข แจกอย่างนี้เลย แจกจริงๆถือจริงๆแจกจริงๆอย่างนี้เลยสามบาทคนละสามบาทให้อีกสองบาทและให้อีกหนึ่งบาททั้งหมดมาขอทองค่ะขอทองขอทองขอทองดวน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  แจกกันอย่างนี้คนละหกบาทเอาอย่างนี้ให้ดูกันอย่างนี้ว่าเราเอามาแจกจริงนะถ้าไม่ขายเอาทองกลับบ้านนะ เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา เอาละ เอาละ เพื่อความยุติธรรมยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบว่าใครจะได้ไขก่อนใครแพ้ ไขก่อนเออใครแพ้ไขก่อน อะ พี่อยากจะไขก่อนเขายอมไหมยอม โหพี่มุ่งมั่นมากเลยอะ หนูให้อะ พี่ยืนยันพี่เขายอม เบอร์สิบสี่จะไขก่อนค่ะเชิญค่ะ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ พี่เขามือสั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เสียบกุญแจเบาๆ ติดได้ค่ะ วีออสเป็นของคุณเขาไม่เอาทองหกบาทเขาขอรถกลับไป รถวีออสมูลค่าร่วมครึ่งล้านเอาไปแล้ว ขอเรียนเชิญด้านหน้ารับมอบรับมอบกุญแจ รับมอบกุญแจนะคะขอเรียนเชิญนะคะ คุณ Somphob Chutichaisakda ค่ะโตโยต้าวีออสมอบไปแก่ผู้ที่โชคดีกับเราขอทราบชื่อหน่อย
ดีใจ
ดีใจด้วย เขามุ่งมั่นมากไม่เอาอะทองไม่เอาอะ ชื่ออะไรคะ
นุจรินไกรสิงห์เดชา
คุณนุจรินทร์ไกรสินเดชาคุณมากับความมุ่งมั่นและคุณรับไปเลยวีออสหนึ่งคัน ห้างเพชรทองเกษตรแจกจริงพูดจริงทำจริงนี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าต้องการจะขอบคุณคุณลูกค้าอย่างจริงใจ ขอแสดงความยินดีกับคุณนุจรีด้วยนะคะที่ได้รถโตโยต้าวีออสค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ ห้างเพชรทองเกษตรนะคะผู้บริหารของเราค่ะ คุณ Somphob Chutichaisakda กรรมการผู้จัดการห้างเพชรทองเกษตรนะคะสำหรับงานเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนห้างเพชรทองเกษตรในวันนี้มาถึงช่วงท้ายของงานของเราแล้วนะคะ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานแสดงความยินดีกับห้างเพชรทองเกษตรในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนสินค้าของห้างเพชรทองเกษตรด้วยดีตลอดไปค่ะ หน้าที่ของผมคงหมดแต่เพียงเท่านี้แต่ ความยินดีคงจะมีต่อไปขอแสดงความยินดีอีกครั้งขอบคุณและสวัสดีค่ะ